สิ้นสุดการรอคอยสำหรับเครื่องยนต์ใหม่ Isuzu สองจุดสอง Max Force พลังใหม่กำหนดโลก เดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง มีอะไรใหม่บ้าง และเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เดิม มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ รวมถึงราคาด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Hat อยากบอก ถึงคุณไม่อยากรู้ แต่เราอยากบอก สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาบอกกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่กำลังร้อนแรงสำหรับช่วงนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องยนต์ใหม่ของ Isuzu เรานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะครับ พลังใหม่กำหนดโลก เราจะมาดูกันว่าวันนี้ไอ้เครื่องตัวนี้นะครับมันดีขึ้นยังไงแรงขึ้นยังไงประหยัดน้ำมันขึ้นยังไงนะครับ เหมือนเดิมเรามีกูรูมาให้ความรู้กับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ
ได้เลยครับ ก็ เมื่อวานนะครับตอนเย็นๆเลยนะครับ ทาง Isuzu นะครับก็มีการเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่
ครับ
นะครับ ประมาณสัก ห้าโมงครึ่ง
ครับผม
นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รหัสนะครับ อาร์ แซด สี่ เอฟ
สี่ เอฟ
ขีด ที ซี
ครับผม
นะครับ ก็คือเครื่องนะครับ สองจุดสอง นะครับ สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว นะครับ ที่มี ระบบเทอร์โบแบบแปรผันนะครับ อี วี จี เอส นะครับ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ที่มีพละกำลังนะครับ แรงม้านะครับ สูงสุดเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า
ว้าว
ที่ สามพัน นะครับ หกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ยังมีแรงบิดที่เพิ่มขึ้น นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ไปถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที
อืม
นะครับ แล้วก็ยังมีการพัฒนานะครับ ในตัวของชุดเกียร์ใหม่ นะครับ ที่จับคู่กับเครื่องยนต์ สองจุดสอง เนี่ยนะครับ เป็น แปด สปีด นะครับ ทำให้การขับในเที่ยวนี้นะครับ มีอัตราทดที่ต่อเนื่อง และขับสนุกมากขึ้น
อืม
นะครับ อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับ การออกตัวดีขึ้น
ครับผม
อ่า แล้วก็ยังมีการพัฒนานะครับ ในตัวของเกียร์นะครับ ธรรมดา หก สปีดอีกด้วย นะครับ แล้วก็ยังรองรับนะครับ น้ำมันนะครับ ประเภทนะครับ ดีเซลเนี่ยจนถึง บี ยี่สิบ เลย
อืม
บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีในตัวของชุด ดี พี เอฟ นะครับ ตัว กรองไอเสียยูโรห้าอีกนะครับ ในตัวของเครื่องยนต์ สองพันสอง เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลในตัวของเครื่องยนต์นะครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลของเครื่องยนต์ใหม่
ใช่ครับ
เรามาลองพูดเกี่ยวกับ ในการ เปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
ได้ครับ
ในเครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัวใหม่เนี่ยมันมันดีขึ้นกว่า หนึ่งจุดเก้า มีข้อดีอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่า ก็พละกำลังนะครับ มีแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับ สิบสาม ตัว
สิบสามตัวนะ
ใช่ สิบสาม ตัวนะครับ หรือ สิบสาม แรงม้านะครับแรงขึ้นแน่นอน
ครับผม อืม
นะครับ แรงขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าแรงม้าเนี่ยมีผลต่อความเร็วต่อรถยนต์
ครับผม
อ่า นะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือแรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาอีก ห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในกับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับ เพราะมีผลต่อพละกำลังในการฉุดลาก นะครับ หรือการออกตัวของรถยนต์นะครับ เพราะเราเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเที่ยวนี้แล้วก็แรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีแรงบิดเพิ่มขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และที่ส่วนสำคัญเลยนะครับในตัวของยนต์อ่า สองพันสอง เนี่ยนะครับยังมีแรงบิดในรอบต่ำนะครับไม่ว่าอาจารย์เนี่ยจะมีของบรรทุก นะครับหรือขับรถไปขึ้นเนินนะครับกลัวจะออกตัวไม่ไหวนะครับเที่ยวนี้เนี่ยมีแรงบิดในรอบต่ำในรอบแค่
ครับ ครับ
หนึ่งพัน รอบต่อนาที นะครับจะมีแรงบิดมานะครับถึง สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร
อือฮึ
เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
เรียกได้ว่าเราใช้รอบแค่พันรอบ
ใช่ก็มีแรงบิดในการออกตัวแล้วทั้งที่เราบรรทุกของอยู่
โอ้
นะ
ออกตัวง่ายขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ออกตัวง่ายขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีการปล่อยค่า
ครับผม
ซี โอ ทู นะครับต่ำสุดเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมต่อกิโลเมตร
น้อยมาก
น้อยมาก นะครับ ปล่อยค่าไอเสียน้อย
ครับ
อาจารย์คิดดูครับว่าราคาจะเพิ่มขึ้นเยอะไหม
นั่นน่ะสิผมก็สงสัยเหมือนกันในเมื่อเครื่องยนต์ใหม่อะไรใหม่หมดดีขึ้นทั้งหมดเลยนะครับราคาอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
อ่า ครับ ถ้าเป็นในตัวของเครื่องยนต์ถ้าเป็นเกรด B และเกรด S นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแค่ สามพัน บาท
สามพัน
หลักพันนะ
โอ้
ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน บาท แล้วก็ถ้าเป็นเกรด L ขึ้นมาเลยนะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะเพิ่มขึ้นแค่ ห้าพัน บาท แล้วถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเพิ่มขึ้นแค่ เก้าพัน บาท นะครับแล้ว
จ่ายเพิ่มขึ้นหลักพันนี่คุณได้เครื่องยนต์ใหม่เกียร์ใหม่เลยนะ
ถูกต้อง นะครับในตัวของเครื่อง สองจุดสอง นะ แล้วก็ถ้าเป็นในรุ่น มิว เอ็กซ์ มาแล้วครับใส่ในรุ่น อาร์ เอส มาด้วย
อืม
นั่นก็คือเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับเพิ่มแค่ราคาหลักหมื่นนะครับหมื่นหนึ่งหมื่นบาท จบเลย
จบเลย
จบเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของเครื่องยนต์ สองจุดสอง
ครับผม
นะครับ วันนี้อาจารย์จะมีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
ก็ อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับ ข้อมูลที่เราให้ไปอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองและลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถจองและทดลองขับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหมือนเดิมเรื่องอะไรที่คุณไม่อยากรู้คอมเมนต์มา สำหรับวันนี้เราทั้งสองท่านขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ